นิทานสอนใจ ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ ปลูกอู่ตามใจผู้นอน ณ หมู่บ้านกลางหุบเขาชื่อว่าบ้านควนสายหมอก บ้านหลังคามุงจากเรียงราย เหมือนรอยยิ้มของผู้คนที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ทุกเช้าจะได้ยินเสียงไก่ขันแข่งกับเสียงน้ำตกหลั่นจากผา ชีวิตที่ดูเหมือนสงบสุข แต่ลึกๆในหัวใจแต่ละคนก็มีบาดแผลซ่อนอยู่ นายทุย ช่างไม้แห่งหมู่บ้าน แข็งแกร่งภายนอก อ่อนโยนภายใน แม่คำ ภรรยาผู้เงียบขรึม ใจดี แต่บอบบางเหมือนดอกบัว น้องอุ่น ลูกชายวัยเจ็ดขวบ ร่าเริงช่างฝัน พ่อหลวงปัน ผู้นำหมู่บ้านที่คอยให้คำแนะนำ ชาวบ้านอื่นๆที่เป็นสักขีพยานของเรื่อง นายทุยเป็นคนขยัน ใครๆก็ยกย่องในฝีมือการสร้างบ้านวันหนึ่งเขามองดูลูกชายวิ่งเล่นบนลานบ้านแล้วคิดขึ้นมา อุ่นโตจะได้มีเรือนอยู่ของตัวเอง มีชีวิตที่สุขสบายกว่าอย่างพ่อ ตั้งแต่นั้นเขาเริ่มลงมือสร้างบ้านให้ลูกตั้งแต่ยังเด็ก เขาเลือกไม้เนื้อแข็งทนทาน แสวงหากระเบื้องดีๆจากในเมือง ตั้งใจทำให้ดีที่สุดเท่าที่มีแรง ในหัวของเขาบ้านต้องใหญ่โตแข็งแรงโอ่อ่าเพราะความรักของพ่อต้องยิ่งใหญ่ไม่แพ้ภูเขา
แต่ระหว่างค้อนตอกตะปู บางครั้งแม่คำมองเงียบๆ แววตาเหมือนมีบางอย่างอยากบอก แต่เธอไม่พูด เพราะกลัวทำร้ายความตั้งใจของสามี
น้องอุ่นเองเห็นพ่อเหนื่อยทุกวัน เขายิ้มให้พ่อเสมอ แต่ในใจเล็กๆของเด็กชาย เขาไม่ได้ฝันถึงบ้านใหญ่โตเลย เขาอยากมีเพียงบ้านเล็กๆริมทุ่งนา เห็นดาวชัดๆทุกคืน แต่เขาก็ไม่กล้าบอก ความรักทำให้ทุกคนเงียบ และความเงียบก็เริ่มทำให้ความจริงห่างออกไปเรื่อยๆ บ้านของนายทุยใกล้เสร็จแล้ว ชาวบ้านต่างชื่นชม ทุยนี่สุดยอดจริงๆ สร้างให้ลูกสบายตั้งแต่ยังวัยอันละอ่อน นายทุยยิ้มด้วยความภูมิใจ แต่น้องอุ่นเริ่มหลีกเลี่ยงการมองบ้านหลังใหม่ พ่อเห็นก็สงสัย โอ้ อุ่นบ่ชอบบ้านสวยๆบ่ฮึ เด็กชายก้มหน้า มันมันใหญ่เกินไปครับพ่อ อุ่นชอบบ้านแบบที่แม่เคยพาไปพักบนทุ่งนามากกว่า บ้านที่เห็นดาวได้ทุกคืน นายทุยหัวเราะเบาๆแล้วลูบหัวลูก เด็กนะ รู้ยัง ประเดี๋ยวเจ้าโตเจ้าสิขอบใจพ่อเอง แม่คำยืนฟังเงียบๆ หัวใจราวกับมีลมเย็นพัดผ่าน เธอเองก็คิดเช่นลูก แต่ไม่กล้าขัดฝันของสามี คำพูดเล็กๆที่ถูกมองข้าม บางครั้งกลายเป็นรอยร้าวใหญ่ บ้านของนายทุยเสร็จในที่สุด นายทุยจัดงานใหญ่ให้ทุกคนมาชื่นชม แต่คืนนั้นเองน้องอุ่นกลับแอบไปร้องไห้ใต้ถุนบ้านเก่า แม่คำเห็นลูก น้ำตาเธอไหลตามโดยไม่รู้ตัว แม่ อุ่นว่าชอบบ้านใหม่ อยากอยู่ไกลทุ่งนาใกล้ดาว แม่คำกอดลูกแน่นแล้วกลั้นใจพูด มื้อนี้แม่สิไปคุยกับพ่อให้เอง รุ่งเช้าแม่คำบอกสามี นายทุยเงียบ นิ่ง และน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แล้วเหตุใดเจ้าบ่บอกตั้งแต่แรกล่ะคำ เสียงแผ่วเบาเหมือนลูกนกเจ็บปีก แม่คำก้มหน้า กลัวเจ้าผิดหวังแน่ค่ะ นายทุยมองบ้านที่ตัวเองสร้างขึ้น กว้างใหญ่ แข็งแรง แต่ไร้วิญญาณ เพราะมันไม่ได้สร้างจากใจของคนที่จะอยู่จริงๆ เขาเดินไปหาอุ่น บอกพ่อได้บ่ว่าลูกต้องการแบบใด พ่ออยากเฮ็ดให้เจ้าอยู่ดีมีสุข ตามใจเจ้า เด็กชายค่อยๆยิ้มทั้งน้ำตา นั่นเป็นครั้งแรกที่พ่อได้ฟังเสียงหัวใจลูกอย่างแท้จริง
นายทุยตัดสินใจ บ้านหลังใหญ่จะเป็นศาลากลางหมู่บ้าน ให้คนมาใช้ประโยชน์ร่วมกัน ส่วนบ้านใหม่ของลูก คือบ้านหลังเล็ก ข้างทุ่งนา มีหน้าต่างบานใหญ่ เปิดเห็นดาวระยิบระยับ หลังคามุงด้วยใบตอง กลิ่นหอมดิน ระหว่างที่พ่อสร้างบ้านใหม่ ลูกชายก็ช่วยหาฟืน หาไม้เล็กๆ แม่คำทอผ้าม่านสวยๆ ด้วยมือ บ้านที่สร้างด้วยแรงกายของพ่อ รอยยิ้มของลูก และหัวใจของแม่ จึงมีความอบอุ่นที่ไม่ต้องการคำอธิบายใดๆ คืนแรกในบ้านริมทุ่งนา ดาวพร่างเต็มท้องฟ้า ลมพัดหญ้าไหว เหมือนทุ่งกำลังหัวเราะเบาๆ พ่อ แม่ ลูก นั่งกอดกันบนชานเรือน นายทุยพูดเบาๆ พ่อเข้าใจแล้ว บ้านจะงามสักเพียงใด หากหัวใจคนอยู่ไม่สุข ก็ไร้ค่า แม่คำยิ้ม น้ำตาไหลเพราะความสุข น้องอุ่นวางหัวบนตักแม่ แล้วพูดคำที่อบอุ่นที่สุด พ่อครับ บ้านนี้สวยที่สุดในโลก เพราะมันเป็นบ้านของหัวใจเรา แสงจันทร์ส่องสะท้อนบ้านหลังเล็ก งดงามไม่ได้เพราะขนาด แต่เพราะสร้างด้วยความเข้าใจ และสุภาษิตนี้จึงฝังแน่นในใจของทุกคนในหมู่บ้านว่า ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ ปลูกอู่ตามใจผู้นอน เคารพหัวใจกันและกัน คือรากฐานของครอบครัว
นิทานจบแล้วค่ะ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่านิทานด้วยนะคะ